สวัสดีครับ ผมตุลจากthatul channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องเกม Rise City นะครับซึ่งเป็นเกม NFT ที่อยู่บน Binance Smart Chain นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องการ swap เหรียญอะไรหรือว่าการไปซื้อเหรียญนะครับก็คือผมว่าหลายๆคนน่าจะซื้อกันเป็นแล้วนะครับ ถ้าซื้อไม่เป็นนะครับเข้าไปดูวิธีการใช้ Pancake Swap ดูเลยนะครับ โอเค เกมนี้เล่นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อตอนเริ่มเกมนะครับ เราจะไม่มี energy นะ energy ของเราจะเป็นศูนย์นะ แล้วเราจะมี energy ได้ยังไงนะครับ ก็คือ energy เนี่ย เราจะต้องไปเติม energy นะครับที่ hospital นะครับ หรือว่าโรงพยาบาลนั่นเอง กดที่ hospital นะครับ จะมีเห็ดขายนะครับ ซึ่งเห็ดที่คุ้มที่สุดนะครับ ก็คือ Big Mushroom ครับ เกมนี้จะเป็น Oracle นะครับ ซึ่งตอนเข้านะครับจะเข้าเท่ากัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้นะครับมันอยู่ใน off chain นะครับ ก็คือมี chain ของตัวเองนะ หมายถึงเวลาเรากดเล่นเกมอะไรข้างในเกมเนี่ย เราจะไม่เสียค่าแก๊สนะครับ จะเสียตอนที่เอาเหรียญเนี่ยเข้ามาในกระเป๋าในเกมอย่างเดียวนะครับ ซึ่งวิธีการเอาเหรียญเข้ามาในกระเป๋าในเกมเนี่ยเราเข้าไปตรงที่ exchange นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าใน MetaMask ของเราเนี่ยมีเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับ เช่นถ้ามี 10 เหรียญก็ใส่กด 10 เหรียญนะครับ แล้วก็กด exchange ไปนะครับ ซึ่งพอเรากด exchange แล้วปุ๊บเหรียญของเราเนี่ยก็จะมาขึ้นอยู่แถบด้านล่างตรงนี้นะครับ เมื่อเรามีตังในกระเป๋าแล้วนะครับ เราก็มาซื้อเห็ดนะครับ ก็ซื้อที่โรงพยาบาลนะครับ ถ้าตังพอมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะกดซื้อได้นะครับ ซึ่งราคาที่คุ้มที่สุดนะครับ ก็คือ Big Mushroom นะครับ ก็กดซื้อเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมซื้อเป็น small mushroom มาหนึ่งอันนะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะเก็บทรัพยากรนะ ซึ่งมันต้องใช้ 90 energy นะครับ ก็พอดีแล้ว แล้วผมก็จะไม่อัพเพิ่มแล้วนะ เมื่อกดซื้อเสร็จแล้วนะครับ ตัวใน inventory ของเราเนี่ยก็จะมีเห็ดนะครับ เราก็กด use นะครับ แล้วก็มันก็จะเพิ่ม energy ให้เรานะครับ เกมนี้ energy นะครับไม่เพิ่มเองนะครับ ต้องกดซื้อเท่านั้นนะครับ พูดง่ายๆเราจ่ายตังค์เพื่อซื้อ energy นั่นเอง เราก็ทำการเก็บทรัพยากรใน map นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปก้อนเหล็กก้อนหิน แล้วก็เป็นรูปแผ่นไม้นะครับ 3 อย่างนะครับ ซึ่งใน map เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีอย่างละ 6 ชิ้นนะครับ รวมทั้งหมดเป็น 18 ชิ้นนะครับ ซึ่งใช้ energy ทั้งหมด 90 พอดีเด้เลยนะครับ และทรัพยากรนะครับที่มันยังอยู่ใน map เนี่ยมันจะเกิดทุกๆ 7 โมงเช้านะครับ แล้วก็พูดง่ายๆก็คือวันหนึ่งนะครับ เราสามารถสร้างบ้าน R1 นะครับ ได้แค่ 1 หลังเท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกบ้าน R1 นะครับมาสักหลังหนึ่งคือบ้านในเกมนี้ครับมี 3 ขั้นด้วยกันคือ R1 R2 R3 นะครับซึ่งในการสร้างบ้านนะครับก็ใช้ทรัพยากรไม่เหมือนกันนะบ้าน R1 ก็ใช้ทรัพยากรขั้น 1 นะบ้าน R2 ใช้ทรัพยากรขั้น2นะครับแล้วก็บ้าน R3 ใช้ทรัพยากรขั้น 3 นะครับเรามาพูดถึงเรื่องการสร้างบ้านของขั้น 1 ก่อนละกัน ก็กดไปที่บ้านนะครับ ซึ่งถ้าหากเรามีทรัพยากรครบทั้ง 6 ชิ้นนะครับ เราก็จะสามารถกดสร้างได้นะครับ ซึ่งใน 1 วันนะครับ เราจะสามารถสร้างบ้านได้แค่ 1 หลังนะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันจะเกิดมาแค่ 18 ชิ้น หรือว่าพอดีแค่บ้าน 1 หลังนะครับ เราก็จะรีทุกวันตอน 7 โมงนะครับ โอเค เมื่อสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีแถบ House Vault ขึ้นมานะครับ ซึ่งแถบ Vault เนี่ยก็คือเป็นเงินที่เราจะได้ในแต่ละวันนะ ซึ่งตอนนี้ผมอัพมาถึงขั้น 3 แล้วนะครับ การอัพมาขั้น 3 เนี่ยก็ใช้เงินประมาณขั้นละประมาณ 1,200 นะครับ โดยประมาณนะ ซึ่ง 3 ขั้นนะครับ รวมอุปกรณ์ขั้น 1 ด้วยนะครับ เป็นราคา Oracle นะใช้ประมาณขั้นละ 1,200 บาทนะ อัพไปขั้น 3 ก็อยู่ที่ประมาณ 3,600 บาทนะครับ ถัดมานะครับเมื่อแถบนะครับครบ 30%เนี่ยเราจะสามารถกดเคลมได้นะครับ ซึ่งแถบเนี่ยมันสูงสุดคือ 100%เนาะพอถ้าเกิน100ไปแล้วมันก็ยังไม่ regen เพิ่มนะ ซึ่งเราสามารถกดตอน 30 หรือกดตอน 100 ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะ แล้วก็กดบ่อยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นระบบอยู่ในเกมของมันนะ มันไม่ได้เสียค่าแก๊สนะ ดังนั้นเราจะกดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ เงินก็จะเข้ามาตรงที่ในส่วนของ Stat Money ข้างล่างนี้นะครับ ถัดมานะครับคือการอัพขั้นของบ้านนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะ ก็คือสามารถใช้เหรียญครับโอ coin ตรงเนี้ย money ตรงเนี้ยสามารถอัพขั้นได้เลยนะครับ จ่ายเป็นเหรียญไปเลย หรืออาจจะเก็บทรัพยากรนะครับ แล้วค่อยมาอัพก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าใช้เหรียญอัพไปเลยนะครับ ดีกว่านะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันเก็บได้วันละแค่ 18 ชิ้นนะครับ ซึ่งมันน้อยมากๆนะ ก็คือช่วงแรกๆนะถ้าคุณอยากขยายบ้านหลายหลังเนี่ย ยังไงคุณก็จะขยายไม่ได้นะ คุณจะขยายได้แค่วันละหลังเท่านั้นนะครับ ดังนั้นตอนที่เราอัปเกรดขั้นบ้านเนี่ยใช้เหรียญไปเลยนะครับ แล้วก็ตอนที่เราจะสร้างบ้านใหม่เนี่ย เราก็ใช้ทรัพยากรนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถสร้างบ้านได้เร็วกว่านะครับ อันนี้ผมก็เก็บ Energy ไว้ 90 นะ ก็คือวันพรุ่งนี้ผมก็จะสร้างบ้าน R1 อีกหลังหนึ่งนะครับ การสร้างบ้าน R2 และบ้าน R3 นะครับจำเป็นที่ต้องใช้วัสดุที่มันมีขั้นอัปเกรดขึ้นมานะครับ ซึ่ง วัสดุขั้นอัปเกรดเนี่ยเขามีการขาย presale ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราซื้อไม่ได้นะ แล้วก็ ถ้าเป็น R3 นะครับก็จะเป็นวัสดุขั้น3นะครับ วิธีการที่จะได้วัสดุขั้น 2 และวัสดุขั้น3เนี่ยก็มี 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกนะครับก็คือการ craft นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้วัสดุขั้น1นะครับ3ชิ้นนะครับ บวกกับ saw 1อันนะครับ หรือว่าบวก hammer หรือบวก stone axe นะครับ1อันเนี่ยแล้วก็มา craft เป็นวัสดุขั้น 2 ได้ 1 ชิ้นนะ แล้วก็เอาวัสดุขั้น2เนี่ยมาใช้อุปกรณ์เหมือนกันผสมกันแล้วก็เป็นวัสดุขั้น3นะครับ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถซื้อได้จากตัว shop นะครับ shop ที่อยู่ตรงนี้นะเนี่ยตัว shop กดเข้าไปใน shop นะครับก็จะมีอุปกรณ์ขายอยู่นะครับ ซึ่งราคาตรงนี้ก็เป็นราคา Oracle นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Daily Item มาขายทุกวันนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ขั้น 2 หรือขั้น 3 นะครับ ซึ่งก็จะสุ่มทุกๆตอน 7 โมงนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าอยากได้แบบเร็วๆเนี่ยเราสามารถ refresh ได้นะ แต่ว่าเสียทีละประมาณ 0.7 coin ซึ่งก็ค่อนข้างแพงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีหาอุปกรณ์ขั้น 2 และขั้น 3 นะครับ เพื่อที่จะมาสร้างบ้านที่เป็น R2 และ R3 นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ การที่เราเข้ามาลงทุนเนี่ย ราคาในการเข้านะครับเป็น Oracle นะครับ แสดงว่าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยจะใช้ทุนเท่ากันทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนที่เงินออกไปนะครับ ก็เป็น Oracle เหมือนกันนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเขาจะจ่ายเงินเป็นตายตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมอัพขั้น 3 นะ มันจะอยู่ที่ 4.32 USDT นะมันจะแปลงเป็น coin ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าหากเหรียญมันราคาขึ้นนะครับจำนวนเหรียญนะครับที่คุณได้ในเกมเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ ซึ่งกลับกันนะครับถ้าหากราคาเนี่ยมันยังถูกหรือว่าราคามันยังต่ำอยู่นะครับจำนวนตัวเหรียญในเกมนะครับที่มันจะให้มาต่อวันเนี่ยมันก็จะได้เยอะกว่าเดิม ดังนั้นนะครับข้อสำคัญอีกจุดหนึ่งของเกมนี้นะครับก็คือการเล่นกับการเคลมเหรียญนะครับ คือถ้าเหรียญมันราคาต่ำๆอยู่เนี่ยยิ่งเราเคลมออกมาบ่อยนะครับ เราก็ได้จำนวนเหรียญเยอะขึ้นกว่าเดิม มากกว่าตอนที่ราคาเหรียญมันราคาสูงนะครับสำหรับการเอาเหรียญออกนะครับ ก็คือให้เรากดไปที่ตรง exchange เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับทางขวานะครับก็จะเป็นการ withdraw นะครับ หรือว่าการถอนเงินออกมานั่นเอง ก็เราก็สามารถใส่เหรียญเข้าไปนะครับ ที่เราต้องการจะถอนนะครับจำนวนเหรียญเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็กด withdraw นะครับ ซึ่งมันจะมี fee อยู่นะครับ ซึ่ง fee จะอยู่ที่ 33%นะครับลด ซึ่งตรงนี้หมายความว่า 12 วันนะครับ ก็จะทำให้เราจะเป็นฟรี 0%นะ แต่ว่าพอเราถอนไปแล้วนะครับ ฟรีก็จะเพิ่มขึ้นมาใหม่เป็น 33%นะครับ ลดวันละ 3%นะครับ ก็วิธีการเล่นเกมนี้มีเท่านี้เลยนะครับ ในอนาคตอาจจะมีระบบเพิ่มเติมนะครับ เช่น Marketplace นะ ซึ่งตรงนี้มันยังไม่เปิดนะ ก็อาจจะทำให้คุณสามารถเอา Energy เนี่ยไปเก็บทรัพยากรมาใช่ไหม แล้วก็มาลงขายใน Marketplace ได้ ซึ่งมันก็จะเป็นระบบเศรษฐกิจนะครับที่ซ้อนเข้ามาในเกมอีกทีหนึ่งนะ ส่วนอื่นๆนะครับที่ยังไม่เปิดเราก็ไม่ทราบกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีระบบอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับสำหรับจำนวนบ้านนะครับในเกมตอนนี้มัน fix อยู่นะครับ ก็คือจำนวน R1 เนี่ยมีอยู่ที่ 8 หลังครับ R2 อยู่ที่ 20 หลัง แล้วก็ R3 อยู่ที่ 13 หลังนะครับ ถ้าหากลงทุนทุกหลังรวมกันนะครับแล้วก็อัพเต็ม max ทุกหลังเนี่ยใช้เงินประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ได้ ROI ประมาณ 17,000 บาทนะครับ ใน 1 วันเนี่ยเราสามารถเก็บทรัพยากรเนี่ยได้แค่ 18 ชิ้นนะครับ อย่างละ 6 ชิ้นเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะทำให้เราขยายบ้านได้ค่อนข้างช้านะครับ ยกเว้นคนที่ซื้อแพ็ค Presale นะครับ ก็คนที่ซื้อแพ็ค Presale เนี่ยก็จะมีทรัพยากรที่ล้นมากกว่านะ แต่ว่าเขาจะมี max cap อยู่นะว่าซื้อได้ประมาณแค่เท่าไหร่เองนะครับ ในอนาคตเนี่ยคนอาจจะเอามา dump ในตลาดตรง Marketplace ก็ได้นะครับ แล้วก็ เราอาจจะได้ซื้อทรัพยากรในราคาถูกขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องรอดูเกมต่อไปนะครับ สุดท้ายนี่ครับในคลิปนี้นะครับ สอนแต่วิธีการเล่นอย่างเดียวนะ ผมไม่ชักชวนในการลงทุนนะ ทั้งหมดคุณต้องศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ผมเอาข้อมูลมาบอกเฉยๆนะ แล้วก็ถ้าหากมีคำถามสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณถูกใจคลิปของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ผมมีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยมาพูดคุยกับคุณเรื่อยๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ